วันนี้จะมาดู อาการที่ขี่เร็วๆแล้วก็ ล้อมันส่ายนะครับ บางคนอาจจะว่า ยางไม่ขึ้นขอบบ้างนะครับทั้งทั้งที่ก็ทำอะไรเนี่ยครับเส้นตามขอบ ทุกอย่างแล้วหมุนล้อดูก็ ดูด้วยตาไม่น่าจะเบี้ยวนะครับ แต่สิ่งที่คนลืมดูนะครับคือตรงนี้นะครับ นี่นะครับแกนล้อนะครับ วิธีสังเกตเราก็คือนี่ใช้กากบาทหมุนนะครับ แล้วก็ดู จังหวะที่ล้อมันดุมขยับนะ กล้องไม่ชัด สังเกตดูดีนะ นี่จะโยกขึ้นโยกลง นี่ครับ นะ เทปล้อดูครับแล้วก็ดูตรงตรงนี้ นะ ครับทำให้เราสะบัดล้มได้นะครับ ก็อันนี้ครับเบิกใหม่จบสุด แปดสิบบาท ความปลอดภัยของเรา